สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ AutoMotorThailand อีกแล้วครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามแข่งรถแก่งกระจานเซอร์กิต จังหวัดเพชรบุรีครับ ที่นี่มีการจัดกิจกรรมทดสอบรถเกิดขึ้นครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า BMW M340i Track Day ครับ ด้านหลังผมกำลังจะนำรถไปทดสอบในสนามครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่ากิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้าง แต่บอกไว้ก่อนนอกจากไฮไลท์ของตัว BMW M340i แล้วครับ BM ยังขนสปอร์ตมาอีก 2 คันครับ นั่นก็คือ BMW Z4 M40i ครับ รุ่นนี้เราเคยทดสอบไปแล้วนะครับ ตามผลทดสอบได้แต่วันนี้เรามาลองในสนามและอีกหนึ่งรุ่น M4 Competition ซึ่งเป็นรถคูเป้นะครับ แต่ว่ามีการพัฒนาในส่วนของในเรื่องของน้ำหนักให้มันเบาลงมีความแกร่งมากขึ้น แล้วก็มีความแรงมากขึ้น รายละเอียดของกิจกรรมในวันนี้จะเป็นเช่นไรนั้น ตามมารับชมกันเลยครับ รถไฮไลท์ในกิจกรรมสำหรับวันนี้ครับ BMW M340i xDrive ครับ รถคันนี้เป็นรถประกอบในประเทศนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สมรรถนะเครื่องยนต์ไม่ธรรมดาเลย 2.0 ลิตร เป็นเทอร์โบคู่แบบ twin scroll นะครับ แรงม้าสูงสุด 387 แรงม้า แล้วก็ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนที่เป็น 4 ล้อเนี่ยเขาเน้นการพัฒนาให้เป็น feeling ของรถขับเคลื่อนล้อหลังมากกว่า แต่ได้ความปลอดภัยของระบบขับเคลื่อน4ล้อที่มันทำให้การยึดเกาะถนนนั้นมันดีขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ตัวของ M340i xDrive นั้นนะครับ ก็มีการตกแต่งนะครับ ให้มีความสปอร์ตมากขึ้นท่านผู้ชมสังเกตหน้ากระจังนะฮะ จะมีสีที่มันแตกต่างออกไปจากตัวรถนะครับ สีออกจะเป็นแบบเทาๆนิดๆนะฮะ แล้วก็ล้อแม็กก็ทำเป็นสีเดียวกับหน้ากระจังนะฮะ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นตัวเนี้ยเป็น M340i ครับ แล้วก็ความแตกต่างนะครับ ของภายนอกก็ไม่ได้ต่างกับซีรีส์ 3 รุ่นปกติมากนักท่านผู้ชมดูสังเกตไฟเป็น Full LED นะครับทั้งรอบคันเลยแล้วข้างบนก็มีซันรูฟมาให้ด้วย ส่วนข้างในมันเป็นความสปอร์ตครับในเรื่องของเบาะนั่งที่มีการเย็บด้ายสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีสัญลักษณ์ของ M นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอ iCockpit เองก็มีความคมชัดนะครับ แล้วจอกลางก็เป็นขนาดใหญ่ 10.25 นิ้ว การ touchpad ต่างๆเนี่ยความเร็วใกล้เคียงกับสมาร์ทโฟนละ ทีนี้กิจกรรมการสัมผัส M340i xDrive ในสนามแข่งจะเป็นยังไง ไปดูกันต่อครับ สำหรับกิจกรรม BMW M Track Day ในวันนี้นะครับจะประกอบไปด้วยการทดสอบรถถึง 3 รุ่น มาเริ่มกันที่ M340i xDrive ครับ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์เลยแล้วก็เราใช้เวลาอยู่กับรถรุ่นนี้พอสมควรนะครับ ซึ่งเป็นการทดสอบในหลากหลายสถานีทดสอบครับ ทั้งในรูปแบบการทดสอบระยะเบรก อัตราเร่ง และการควบคุม รวมถึงสัมผัสกับสมรรถนะของระบบขับเคลื่อน xDrive ที่เป็นระบบขับเคลื่อนอันเลื่องชื่อนั่นเองนะครับซีดานหรูรุ่นประกอบในประเทศกับ M340i xDrive มีพละกำลังถึง 387 แรงม้านะครับ พร้อมกับแรงบิด 500 นิวตันเมตร ซึ่งพ่วงด้วยระบบ Launch Control ที่จะช่วยให้การออกตัวนั้นจี๊ดจ๊าดขึ้น ก่อนที่ Traction Control จะเข้ามาลดอาการฟรีทิ้งของล้อลงไปครับสำหรับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive จะทำหน้าที่แปรผันกำลังไปยังเพลาหน้าและหลังนะครับ จึงเป็นเหตุทำให้ซิ่งได้สนุกขึ้นครับ ซึ่งจะมีระบบป้องกันการลื่นไถลมาช่วยเสริมความมั่นใจในการควบคุมอีกด้วยนะครับ อัตราเร่งของ M340i ถือว่าบ้าพลังพอตัวครับ กับเวลาที่ทำได้เพียง 4.4 วินาทีในสถานีทดสอบอัตราเร่ง ต่อด้วยสถานี braking ซึ่งรถคันนี้ใช่ว่าจะมีสมรรถนะที่จี๊ดจ๊าดเพียงอย่างเดียวนะครับ ระบบเบรกหน้า M ใช้เป็นคาลิเปอร์แบบ 4 pot พร้อมจานเบรกขนาด 348 มิลลิเมตรที่ล้อหน้า และ 345 มิลลิเมตรที่ล้อหลัง ก็สยบความห้าวได้อย่างสงบและมั่นใจได้ครับ ในส่วนของ Handling มีทั้งอุ่นเครื่องเบาๆในรูปแบบของสลาลอม ต่อด้วยการหักหลบฉุกเฉิน และเลี้ยวโค้งด้วยความเร็วนะครับ เจ้าระบบ xDrive เนี่ยเอาอยู่แบบสบายๆ เพราะการที่แปรผันกำลังไปยังล้อต่างๆ หลายโค้งที่ผมพยายามเข้าด้วยความเร็วและหักองศาของล้อเพิ่ม เพื่อลดเสียอาการ แต่ระบบก็ดันแก้ซะหมดครับ อีกหนึ่งคันที่ได้ลองและถือเป็นไฮไลท์ที่ทาง BMW Thailand ได้นำมาเซอร์ไพรส์นั่นก็คือ M4 Competition ครับ เริ่มต้นด้วยการนั่งบนเบาะ bucket seat นะครับที่ firm และกระชับมันทำให้feeling รถแข่งนั้นมาเต็มเลยทีเดียวครับ แต่ก็ขัดใจเล็กน้อยที่คอนโซลและแดชบอร์ดครับ น่าจะดูดิบไปกว่านี้นะครับ หรือว่าดูสปอร์ตมากไปกว่านี้ ดูไปมันไม่ค่อยผิดตาไปจาก M340 สักเท่าไหร่เลยครับ ความเกรี้ยวกราดของขุมพลังตระกูล M ที่มากับเทคโนโลยี M Twin Power Turbo ขนาด 3.0 ลิตร 6 สูบ 510 แรงม้า พร้อมแรงบิด 650 นิวตันเมตรนะครับ ดุเดือดใช้ได้ครับ ความเกรี้ยวกราดของขุมพลังตระกูล M มากับเทคโนโลยี M Twin Power Turbo ขนาด 3.0 ลิตร 6 สูบ 510 แรงม้า พร้อมแรงบิด 650 นิวตันเมตร ถือว่าเป็นขุมพลังที่ดุเดือดเลยนะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ทำได้ในเวลาเพียง 3.9 วินาทีเท่านั้นครับ โหมดการขับขี่ของ M4 Competition คันนี้นะครับ ปรับไปถึง 3 รูปแบบครับ ได้แก่ Road Sport และ Track นะครับ ซึ่งสำหรับโหมด Track นั้นนะครับ จะมาพร้อมกับระบบ M Traction Control ที่ปรับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีได้ถึง 10 ระดับ ตามความต้องการก่อนที่ระบบนะครับจะเข้ามาตัดการทำงานเพื่อให้การขับขี่นั้นปลอดภัยครับ งานนี้ได้ลองเบาๆกับเจ้าสปอร์ตคูเป้คันนี้นะครับ เพราะเรื่องพื้นที่ที่จำกัดของสนาม อีกคันนั้นคือ Z4 M40i ครับ รถคันนี้เราเคยนำไปทดสอบมาเมื่อไม่นานนี้ครับ แต่ครั้งนี้มาลอง feeling ในสนามแข่งดูบ้างครับ ก็ขับสนุกไม่น้อยเลยนะครับ ขุมพลังนั้นเป็นบล็อกเดียวกับ M340i แต่ทำอัตราเร่ง0ถึง100 ได้เพียง 4.1 วิครับ น้อยกว่าตัว M340i ถึง 0.3 วินาทีครับ แต่นอกจากคุณจะได้สัมผัสกับความแรงนะครับ เสียงรอบข้างสามารถเก็บได้อย่างละเอียดนะครับ เพราะว่าหลังคา soft top นั้นไม่ได้ช่วยเก็บเสียงจากภายนอกสักเท่าไหร่ครับ แต่แรกของความชอบ ทางทีมออกแบบเขายังให้ความสะดวกด้วยการเปิดปิดหลังคาในเวลาเพียง 10 วินาทีนะครับ แล้วก็ความเร็วนั้นได้ไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หลังจากลองตัวของ M340i นะครับ อีก 2 รุ่นที่อยู่ในกลุ่มรถแรงเหมือนกัน คันนี้ M4 Competition นะครับ เราลองในสนามแก่งกระจานไปแล้ว เครื่องยนต์นะครับ 510 แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิด 650 นิวตันเมตรนะ เกียร์เป็นเกียร์ automatic 8 จังหวะ วิ่งในสนามดีนะครับ แต่ว่าอารมณ์ดิบของเขายังมีเยอะอยู่ จริงๆ แล้วตัวสนามเนี่ยถ้าเกิดว่าใหญ่กว่านี้ผมว่าตอบสนองในเรื่องของการใช้งานของ M4 ได้ดีเลย แต่เผอิญแก่งกระจานเล็กไปนิดนึง ลองดูแล้วก็โอเคครับ เบาะนั่ง แหมกระชับเลยเป็นสไตล์รถแข่งเลยนะครับ ก็เรื่องของเสียงต่างๆนะครับ เป็นเสียงท่อดิบๆ ไม่ได้เป็นตัวเอาลำโพงเข้ามาเป็นตัวช่วยนะฮะ แล้วก็ feeling การควบคุมรถเนี่ยทำได้ดี คือตัว Competition เนี่ยเขาแตกต่างกับ M4 เดิมตรงนอกจากเครื่องยนต์แล้วนะครับ จะเป็นเรื่องของการไล่น้ำหนัก ที่ทำให้รถมันมีความเบาลงมา แล้ววัสดุต่างๆ ที่เอาเติมเข้ามานะครับ เป็นเรื่องของตัวของ คาร์บอน Kevlar ก็ดีนะครับ หรือว่าตัวอลูมิเนียมที่น้ำหนักเบาก็ดี มันก็ทำให้ feeling มันเปลี่ยนไปนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ตัว Z4 M40i เคยไปลองมาแล้ว บนถนนนะครับ แต่วันนี้เปลี่ยนมาลองในส่วนของ สนามแข่ง feeling ดีผมว่า match กับสนามเลยขับสนุกนะครับรถท้ายเบาๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการ control เนี่ย ก็ทำได้ตัว Adaptive M นะครับที่เขาปรับในเรื่องของตัวช่วงล่างในเรื่องของพวงมาลัยนี้ปรับได้หมดเลย แต่ถามว่า ในเรื่องของแรงม้านะ จะน้อยกว่าตัว M4 Competition แต่บล็อกเครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกับ M340 ที่เราได้ลองที่เป็นพระเอกของงานในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ รอบของผมก็เสร็จแล้วครับสำหรับทดสอบวันนี้ครับ M340i นะครับ Z4 M40 รวมถึง M4 Competition ใน BMW M340i Track Day ครับ ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่วันนี้นะฮะ ในส่วนของระบบช่วงล่าง Adaptive M เนี่ย ทั้งในตัว 340 นะฮะ 340 เนี่ยต้องบอกไว้อย่างนี้ เป็นขับเคลื่อน4ล้อที่เป็น feeling รถขับล้อหลังครับ ยังมีอารมณ์ขับหลังอยู่แต่ว่าขับง่ายขึ้น ง่ายตรงที่ว่าการควบคุมรถนะครับ ยึดเกาะถนนเนี่ยดีเลยทีเดียว แล้ววันนี้ทาง instructor ก็เติมครับในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยแต่ใช้ความเร็วนะครับ ก็เป็นเน้นหลักไปทาง M340 ซะมากกว่า ส่วน M4 Competition นะครับรถไฮไลท์อีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าใหม่สุดในงานนี้ละ ราคาค่าตัวของเขาครับ 9,990,000 บาทนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบ 6 สูบ 510 แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลเลยครับ 650 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 speed ครับ มาลองใน track แบบนี้นะครับ track อาจจะดูสั้นไปนิดนึง แต่ว่าสมรรถนะของเขาที่เรามาลองครับ ใช้ได้เลยครับ ดึงทีหลังติดเบาะดีนะฮะ แล้วก็การที่เขาลดน้ำหนักตัวรถลงมานะครับ คือ Competition เนี่ยเป็นการเติมนะครับ ในเรื่องของความแกร่งแต่น้ำหนักเบา แล้วก็แรงม้าสูงขึ้น พอมาอยู่ในนี้ครับ feeling เนี่ยไม่หนีรถแข่งเลยแต่ขับง่ายนะฮะ แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งตัวตัวของ Z4 M40 ครับ เราเคยลองบนถนนมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เอามาลองในสนามแข่งดูบ้าง ดีครับ ถึงแม้ว่าท้ายมันจะสั้นๆนะครับ เวลาเข้าโค้งอาจจะดูเบาๆหน่อย แต่ก็เอาอยู่ช่วงล่างเนี่ยในเรื่องของโหมดการขับขี่ต่างๆที่ BM Fix มาให้นะครับ ถือว่ามา matching กับตัวพื้น track ของสนามได้อย่างดี รถไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรมากละ มันอยู่ในนี้ก็ใช้งานได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งแรงด้วย ทั้ง 3 คันที่เราลองวันนี้นะครับ รวมๆแล้วแรงม้าเนี่ยทะลุพันแรงม้าทั้งนั้นครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับ ที่ได้ทั้งลองรถแล้วก็เสริมทักษะการขับขี่ให้กับตัวเอง ในกิจกรรม BMW M340i Track Day ครับ ลานตรงนี้ครับ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ AutoMotorThailand ทั้ง YouTube Channel และ Facebook Fanpage ส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand.com ครับ ลาเลยครับ เดี๋ยวขอลงไปหวดในสนามต่ออีกสัก2-3รอบครับ สวัสดีครับ